มวยจากพระนคร
เออ
มวยหลวงอะสิ
เฮ้ยไม่ใช่
มวยวังหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
อ๋อมวยธรรมดา
ให้แหละ
ชื่ออะไร
อืม
ชื่อก็ไม่บอก
นักมวยก็จะไม่ถามไถ่ชื่อแท้กันหรอก
พี่
ผมชื่อเสือครับพี่
เสือ
ใช่
เออ
ผมมาเปรียบมวย
รูปร่างกับยัง มึงเล่นรูปร่าง
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าฝนหยุดตกเดี๋ยวให้ไอ้เติ้ล เอ่อ
อาจารย์ทำไม
ถอดเสื้อถอดกางเกงวิ่งรอบโรงลิเก
สาธุ กูว่าฟ้าจะผ่านะถอดเสื้อถอดกางเกงอ่ะ
เอาแค่เสื้อกับกางเกงใส่บอก
ใส่บ็อกเซอร์วิ่งถามกูยังสมัครใจเปล่าอ่ะ
ทำเพื่อทีมงาน
โอเคแต่ทีมงานไม่เคยทำเพื่อกูเลย
เอ้ย
เอ้า ตอนนี้มีคนจะมาเปรียบมวยแล้วครับท่านพญา ถ้าอย่างนั้นมานักมวยเชิญสองคนไอ้นมต่อยไหวแน่นะ ถ้าอย่างนั้นต่อยกันให้รู้แพ้รู้ชนะถ้าเกิดใครแพ้ผู้ยอมแพ้คือจบเกมถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนักมวยทั้งสองฝั่งเริ่มชกได้
ไหวหรือเปล่าเต็มที่ไหมเต็มที่ไหม
หรือเปล่า
เสีย
ว่าพยา
รูปร่างเก้าที
เชิงเว้ยเอ้ยเชิงนี้โอ้โห
สู้ไว้ มึงดูมึงดูเชิงมึงดูเชิง
หนึ่งสองหนึ่งสองห้าร้อยอะไร
หนึ่งสองห้าร้อย
ไม่เล่นการพนันเราที่เกมไม่การพนันเอากูเอาด้วยเอา เชิงเชิงนี้
เสียไหวดิ เฮ้ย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 
เฮ้ยมวยมึงเก่ง
โอ้โห
สี่ห้าห้าพันโอ้ย
ไม่
กูไม่เล่นการพนัน
มีปัญหาได้เลย เฮ้ยไอ้เสียเฮ้ย
โอ้โหไม่ล้มไม่ล้ม
เหนียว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 
ไอ้ห่าล้มยาก
เฮ้ย กูต่อมวยอยู่นะ เฮ้ยช่วยมาแล้ว
ไอ้ไอ้ลง
ช่วยมาแล้ว
แบกแบกลงไปทีเลยแบกลงไปทีเลย
หมดแล้ว
กรรมการ
ฮะ
ท็อป
น็อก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 
สองสามแล้ว
น็อกไปแล้ว
โอ้ยโดน
โยนนอนกอง ไม่ได้เรื่องจริงๆไอ้มวยคนนี้มันมีฝีมือกูอยากจะรู้จริงๆนักมวยคนนี้มันเป็นใครวะ
จำกันไม่ได้เลยหรือ
ว้าว ฟาบาท เสด็จมาทำอะไรที่นี่พระเจ้าค่ะฟาบาท
ยืนขึ้น
ฟาบาทฟาบาทฟาบาท
อย่าพูด
ไอ้นั่นมันอ่อนไอ้นี่มันอ่อนไอ้กลัว นี่
โถ่โถ่แค่แม่แค่ศอกศอกเดียวเองไอ้แล้วมันพลาด ในกระเป๋านี้น้ำมีฝรั่ง ในในกระเป๋าส้ม
เปรี้ยวมาหลายงานแล้ว
กระเป๋าส้มน้ำเอาเอา อะไรอะไร
มึงไปดูชัด
ฉันจะซ้อมกันมา
ๆมึงไปดูชัดๆใกล้ๆมึงไปดูด้วยตาของมึงเองไปไป
ดูอะไร
โอ้พระเจ้าเสือไทย
ครับเก่งสุดยอด
อยู่นี่ได้ไว
กูไม่ได้บอกใครว่ากูมาที่นี่ ออกยาสีสงคราม กลับไปกรุงอโยธยา มึงกับกูมีเรื่องต้องสะสางกัน
พระเจ้าข้าเฮ้ยจับ
ไปแล้วหางตุกตูเลยเฮ้ยไอ้เสือ
แตกเลย
มึงเก่งนี่หว่า
สุดยอด
ทุกคนนะทุกคนตอนนี้ไอ้เสือมันชนะตัวยืนได้ถ้างั้นตอนนี้มันคือตัวเต็งหนึ่งแล้วจะมีใครมาเปรียบมวยกับไอ้เสืออีกไหม
ยังมีข้าอีกคน
โอ้โอ้โอ้
ยก
เหมือนเล่นซีรีส์เกาหลีอะกูว่า โอ้โหนี่นี่ดูนี่ไม่ใช่เหงื่อนี่ฝนนะ ฝนไหลนี่ฝนนะเนี่ย
อย่างว่าดิ
ว่า
เรามันคนโสดโน่นเขามีคนของใจอยู่แล้ว
เฮ้ อะไรนะ
อ๋อลม
ลมลมเอาลมเอาลมเอาลมมา
เจ๊ที่ไหนเอาร่มมาให้ไว้เนี่ย อ๋อเจ๊หมวย
พี่หมวยเออ
ยังมีข้าอีกคนหนึ่งที่ต้องการเปรียบมวยในวันนี้
จะเปรียบมวยกับข้า
นี่เหรอ
ไอ้ให้เขาสิเว้ย
ถือไว้กูด้วย ฝีมือเองจะแน่สักแค่ไหนแต่ไอ้คนข้างหลังเนี่ยคนนี้เป็นใครผู้หญิง
คนนี้เป็นแฟนของข้า
เป็นแฟนมึงเหรอ
Yes
กูไม่เชื่อ ว่าเป็นแฟนมึง โอ้โหยังไม่ทันได้บอกเลยหอมก่อนแล้ว ไม่ต้องขอ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเองจะเปรียบมวยกับข้างั้นวันนี้มาเปรียบมวยกันของรางวัลข้าไม่ต้องการเงินทองข้าต้องการผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียข้า
ถ้ามึงชนะกู ก็ได้สิวะ
ถูกเริ่มเลย
ยงสู้เขาได้ยง
เอา
เข้ามาเลย
มาดูเชิงมวยกันครับสองคนนี้ ของนักของน้ำนี่
ยงสู้มันยง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยยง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 มึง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 ทำไมนับเร็วงี้ล่ะ
ธรรมดานะเป็นกฎระเบียบ
เออนับช้าดิ
ไม่เข้าข้างใครอยู่แล้ว เฮ้ยไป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 หมดยกหมดยกหมดยก สู้ได้สู้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดยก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 
สู้ๆนะ
ให้
ไหวไหมจ๊ะ
นี่นี่หนูหนูอย่าลุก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 
โอ้
หนูไม่รู้
ไหวไหม
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยมึงทำดีเขาก็ไม่เพิ่มค่าตัวให้หรอก
แต่พึ่งเลย
เอาถ้าเกิดหายเหนื่อยแล้วยกสองแป้งเริ่มได้
เอาแล้วเอาแล้วข้าลำเอียงแล้วเว้ย
ไม่ลำเอียง เอ้ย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 
เฮ้ย
สี่ห้าไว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 
คุณไม่คุณ
กำเนิดเสือพญาค่ะ
หมดยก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 
อะไรของมึง ไอ้มวยมวยหมู่บ้านเสียเปรียบหมดยกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
มวยในหมู่บ้านเสียเปรียบหมดยกแล้วเหรอ
กูจับเวลาอยู่นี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 ่ มึงเกือบชนะนิดเดียวมึงไหวไหมเนี่ยไหวแล้วไหวแล้ว ฮะ มันบอกว่าชกวันนี้ได้รางวัลเป็นรวยแน่เอ้าถ้าเกิดพร้อมยกสามเริ่มได้
สู้ๆนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
และกำลังเปียกๆ
มันมันต้องนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตีก็เปียกเช็ดหน้าด้วย ขึ้นมาพูดดีๆก็ได้ เอาละ กรรมการเห็นเป็นเอกฉันท์ มึงสองคนฝีมือเท่ากันเพราะฉะนั้นกรรมการท่านแรกว่าไง
มีกรรมการท่านแรกด้วยเหรอ
โอเคท่านสองครับ
ยังมีท่านสองอีกด้วยเหรอ
กรรมการทั้งสิบท่าน
เฮ้ย กรรมการเดียวก็มีสอง
ขอตัดสินให้มึงสองคนเสมอกัน
ทุกคนอยู่ในความสงบ บุรุษหนุ่มแห่งพระนครนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกล พระองค์ท่านไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา พระองค์ท่านคือราชโอรสเสือไทย แห่งกรุงอโยธยา
ทุกคนทำความเคารพเดี๋ยวนี้
แม่งต่อยเจ้าเขาแล้วมึงตายแน่
ล่มกูอยู่ไหนเนี่ย
เอาเอาไปทำไมเล่า
นู่นอยู่นู่นไอ้ตั้นอยู่นู่น
ผมไปดูเขา ยกใจง่ายติดมือฉันมา
พวกแกก็ใจง่ายให้มาส่ง
เออเออ
คนละอัน
เออ ดีดีดี
เติ้ลแกล้งลุงฝา
ลงอีกนิดนึง ลงอีกนิดนึง อีกหน่อย อีกหน่อยนึงก็เปลี่ยนเหมือนเดิมละ ข้าดีใจ ที่ได้เจอคนดีมีฝีมือและชาวประชาแห่งหมู่บ้านทุ่งสยามข้าเสด็จมาเป็นการส่วนพระองค์มิได้บอกใครเจ้าหนุ่มเจ้าชื่ออะไรกันเล่า
กระหม่อมชื่อว่าประยงพระเจ้าค่ะ
และเจ้าเรา
บุญนาคเพคะ
และเจ้าละชื่ออะไร
กระบอกมีนามว่าทองคำพระเจ้าค่ะ
และเธอละชื่ออะไร และหนูนะจ๊ะชื่ออะไร
สีนวลเพคะ
สีนวล วันนี้ที่ข้าเสด็จมาเพราะข้ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำแต่ข้าเห็นแล้วหมู่บ้านทุ่งสยามมีคนดีมากกว่าคนชั่วข้าจะทำให้หมู่บ้านทุ่งสยามเจริญต่อไปในเบื้องหน้าพวกเจ้าทุกคนหากแม้ชีวิตเจ้าต้องการไปต่อ และมีความเจริญในวันข้างหน้าพรุ่งนี้สามโมงเช้าเข้าสู่กรุงอโยธยาข้าจะแต่งตั้งยศให้กับพวกเจ้าทุกคน รุ้งราชภักดี กลับเถิด
ส่งเสด็จพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านเสือไทย
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จไปที่ใดที่นั่นต้องเจริญครับ
พี่ทองคำวันนี้พวกเราคงจะมีความสุขสบายมากขึ้นไปเข้าเมืองหลวงไปเพื่อเราจะได้ไปเป็นอาหารในเมืองนะพี่ไปไปด้วยกันนะพี่ไป
ไปเลยพี่